สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ มาพบกับน้อง Pincha Family อีกแล้ว วันนี้เราอยู่ที่ไหนด
สวีนสาธารณะขอนไม่ใช่ขอนแก่น <laughs> สวนสาธารณะหนองถิ่น
เย้ที่ไหนจังหวัดที่ไหนกัน
หนองคายอีกแล้ว
มาเจอกันที่หนองคายอีกแล้วนะครับ เราจะชะแวบระหว่างหนองคายกับหนองขอนแก่นประจำเลยนะครับ จะเป็น
ปินเมื่อกี้ปินแนะนำว่ามีน้ำ
ไหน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 
ปินบอกน้ำ
ไหนไหนไหนเอาว้า
มีน้ำอยู่ น้ำอยู่ไหนคะ
ว
ว้าว
เอาว้า
ไป
ว
ไปได้ยังไงน้ำนะก็ตกน้ำ
ไป
ป้าปาเป็นไงคนเยอะไหม
คนเยอะมาก
เยอะมาก
2 คน
สองคน
ใช่เพราะว่าวันนี้วันมาทำงานนะครับ วันนี้ต้องปีนออกมาทำไมออกมาแต่เช้าขนาดนี้ เพราะว่าเราจะไปทำการฉีดยา
ฉีดวัคซีน AG
วัคซีน ครบ 2 ขวบนะครับผม
ไข้สมองอักเสบนะคะที่โรงพยาบาลหนองคายวัฒนาเดี๋ยวเราจะดูกันว่าน้องปิ่นจะร้องไห้ไหม
โอเค เย้ไปดูกัน
ไปดูกัน
โอเค ตอนนี้รอเวลานะครับ คุณหมอนัด 11 โมงตอนนี้เพิ่ง 10 โมงแล้วก็เลยมาเดินเล่น ดูน้องปลาก่อนนะครับผม
กินใช่ไหมคะ ปิ่นบอกว่ามีม้ากระดกสีกินด้วย
เหรอไหนไหนไหนดูให้ป้าๆหน่อยสิ
ไหนสีกินอันไหนคะ
แล้วคุณแม่กับน้องปินเล่นชะเอกันดีกว่าไหม
มันจะเอ๋
เอ๋แม่ไหม
นี่สีอะไร แล้วนี่สีอะไร เลดถูกต้องแล้วนี่สีอะไร
นี่
สีอะไรคะ
โอ้ได้หมดแล้วแม่
บู
ได้หมดแล้วอ่ะ
ได้หมดแล้วเก่งมากนี่สีอะไร
เก่งแล้วอ่ะ
yellow พูดก่อน yellow
เย็น
<laughs>
ไหนสีไหนอีกสีไหนอีกคะสีไหนอีกคะ
ไหนสี orange พี่เห็นนี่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 
ไหนคุณแม่ไหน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 
นี่สีอะไรนี่สีอะไรนี่สีอะไร orange โอ
อ๋อ ก็เรียก orange เป็นอนะครับ
โอ ทำไม ใครจะไปวิ่งซ่อนแอบกับแม่ปะ
แล้ว ใช่ นี่ฉันเอากับแม่ดีกว่าไหม
เราซ่อนแอบกับปาปากันดีไหม
ได้
ทำ
ป๊าป๊าจะไปหานะ แม่กับน้องปินอยู่ที่ไหนนะ เฮ้ยนับหนึ่งก่อน1 2 3อ่ะมาป๊าป๊าจะหาแล้ว ป๊าป๊าจะไปหาแล้วนะ น้องปินอยู่ที่ไหน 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 เอ๊ะ กลัวอะไรอีก
เอา เกลือ
ไปดูปลากันดูปลาดูปลา
มันไม่มีปลาลูกเราไม่มีข้าวให้มันกิน
นะครับวันนี้ ปกติจะมีคนมาขายขนมปังนะพ่อแม่เนาะ
ค่ะ
วันนี้ยังเช้าอยู่นะครับก็ยังไม่มากันไม่เป็นไรเนาะ
เห็นพี่ไหมพี่นี่พี่เลี้ยง พี่ก็ไม่ให้อาหารปลาเหมือนเรา
อากาศดีมากนะครับผม
อ่ะน้องปินอธิบายพี่ซินี่คือที่ไหน
เราก็จะพา น้องปิณมาเที่ยวสวนสาธารณะนี่แหละเป็นประจำนะครับที่หนองคายบ้างนะครับขอนแก่นบ้างเนาะ
น้ำบอกพี่น้ำเลย น้ำ
เมื่อวานเราเพิ่งไปดูปลาคราฟมาเนาะแม่เนาะที่อุดรเนาะ
ใช่สวยมาก
ไปแป๊บๆนะแล้วก็ไปอยู่ไกลๆผู้คนนะครับไม่ไปใกล้กันเท่าไหร่
ไก่อยู่ไหน
น้องปิณชอบปลาคราฟมากเพราะปลาตัวใหญ่มากเลยว้าว วันนี้ไม่พลาดว่าน้องจะเจอน้องปลาหรือเปล่านะครับวันนี้เจอน้องปลาด้วย นี่น้องปลาเนาะนะครับ น้องปลาเขาจำได้ว่าตรงเนี้ยเคยมีอาหารเขาก็จะมาหาเรานะครับ นี่นะ ใครมาเที่ยวหนองคายก็อย่าลืมมาแวะที่นี่ได้นะครับ อันคนขายหรือเปล่าคุณแม่ ใช่แล
ใช่ใช่ใช่มาขายอาหารแล้ว
้ว นะเดี๋ยว
มาขายอาหารปลาแล้ว
เราก็ให้พี่ก็จัดร้านก่อนเนาะแล้วค่อยไปซื้อเนาะคุณแม่เนาะ
ใช่แล้วใครจะให้อาหารปลายกมือขึ้น
โอเค
ใครให้อาหารปลายกมือขึ้น คนนี้ชอบให้อาหารปลาค่ะ
ชอบปลาเลี้ยงปลาค่ะตอนนี้มี อะไรนะ สัตว์โปรดอยู่สองอย่างก็คือมีปลากับไดโนเสาร์นะครับ
ไดโนเสาร์เจ้าไดโนเสาร์มันเกิดก่อนเรามาตั้งหลายโอ้ยระวังตู เอาปลาเหรอ ว้าว
ว้าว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 
ปิดว้าวไหมคะ
อันนี้ตัวอะไรคะลูกนี่ตัวอะไรคะ
หนู
นก
หนู
นก
เก่งมากค่ะ น้องปิ่นพูดว่าพีเจียมได้ไหม เอาพูดตามแม่ก่อนพี
ปลา
ป่า
ปลาว่ายน้ำปลาว่ายน้
ไดโน เสาร์เอาไดเหรอ
ำไหนได้อยู่ไหนได้อยู่ไหนลูก
ไก่ ไก่เขาบอกไก่
ไก่อ๋อไก่อ๋อคล้ายๆไก่เนาะนกก็คล้ายๆไก่นะลูกเนาะ
ก็เป็นสัตว์ปีกเหมือนกัน
ก็มีสองขาเหมือนกันลูกเนาะ
ปินไม่เห็นปู่ด้วยนะลูกเห็นปู่ไหม ลูกมองไปตรงนั้นสิ
เห็นปู่ไหม
ปู่นั่ง
จ้าหรือยังจ้าหรือยัง
เห็นปู่หรือยัง ปู่ตรงนั้นไง
จ้าก่อน
ที่เป็นแคนลงมาตรงนั้นไงคะเห็นปู่ไหมปู่นั่งอยู่ตรงแคนเห็นไหม ที่เป็นสูงสูงเห็นไหมไงลูกเห็นปู่ยัง ไดโนเสาร์ เอาปู่ลูกเห็นปู่แล้วค่ะพี่จ้าปู่
ครับผม
หนูจะไปหาปู่เหรอ มันแดดร้อนนะลูก หนูจะไปหาปู่หนูไปหาปู่ไหมลูก
เลย ชอบไหว้ปู่เหรอคะลูก
หนูชอบป้ายปู่ค่ะ
โอเค
เอาไป
เอาไปเอาไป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  น้องปินจะไปนะ
เรายืนอยู่ตรงร่มนะ โอเคไหม
แม่จะพาไปไหว้ปู่ค่ะ ไปกันเลยตามพี่ปินไปเลยแม่ระวังนะ
ฮัลโหล
ตามพี่ปินไปเลย ฝากพี่ๆกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้น้องปิณด้วยนะคะ น้องปิณจะทำคลิปน่ารักน่ารักให้ดูทุกวันเลย
ใครที่อยากหามุมสงบนะคะ ก็มาเที่ยวสวนสาธารณะหนองถิ่นได้นะ
ได้พาลูกมาพักผ่อนเนาะ ไม่มีผู้คนก็เราก็มาช่วงคนเงียบๆนะครับ จ้าปลูกก่อนตรงนี้ร่มแล้วตรงนี้ร่มแล้วจ้าปลูกเลย ป้าจะพาไป
เจ้าปลุกอ่ะ
หาคุณหมอต่อจ้าปูจ้าจ้าปูโอเค ไปดูสูงๆเหรอคะลูก โอเค
มันแกไม่ปี
พี่ปินขอตัวไปฉีดยาต่อก่อนนะคะ บ๊ายบายลูกก่อนบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกล้องก่อน
ค่ะแม่ไปที่ยาก่อนนะ
บ๊ายบายก่อน
ค่ะนะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ